สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบเป็น เตาทำขนมครกนะครับ รุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะได้สั่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราทดสอบเสร็จแล้วเราก็จะใส่กล่องแพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปยังที่ คุณ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับนะครับอันนี้เป็นรุ่นสแตนเลสสองหัวเตาสังเกตสแตนเลสของเรานะครับอย่างที่ต้นคลิปนะครับจะให้ดูว่าความแข็งแรงนะครับและความทนทานแล้วก็งานสแตนเลสของเราเนี่ย ทำงานได้สวยงามก็เป็นสแตนเลสจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นความแข็งแรงจะมีนะครับไม่ ไม่หักไม่ ไม่ยุบนะครับถ้าเป็นบางยี่ห้อนะครับทำสแตนเลสรูปร่างคล้ายๆกันนะครับแต่จะบางนะครับ แค่โดนความร้อนก็จะยุบตรงกลางเลยนะครับอันนี้เราสแตนเลสเกรด เอ นะครับเพราะฉะนั้น คุณลูกค้าที่ซื้อไปหรือคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะฮะว่าเอ๊ะทำไมราคาถึงต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับก็เราต้องมาดูตัวชิ้นงานแล้วก็ดูดูคุณภาพของเตาแก๊สและของโครงเตาด้วยนะครับอันนี้เราทำจากอันนี้นะครับฝา เราใช้ฝา ตาลูกศรนะครับซึ่งฝานี้นะครับจะพอดีกับเบ้าขนมครกนะครับพอเวลาปิดแล้วก็จะ เสมอกันปิดขอบพอดีไม่เกินนะครับนะแล้วก็ลูกค้าขออ่าเป็นเบ้าขนมครกที่สำหรับไว้ร่อนนะครับไว้ร่อนนะครับเรามีแบบแคะกับแบบร่อนนะครับถ้าร่อนนี่ขอบตรงนี้จะหนาฮะขอบขอบจะหนานะครับก็คุณลูกค้าก็ขอแบบร่อนนะครับ ครับแล้วก็มาดูนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้แผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราทำจากเหล็กแผ่นนะทำเป็นเหล็กแผ่นหนานะครับเพื่อจะได้กระจายความร้อนและเก็บความร้อนได้ดีนะครับส่วนเตาเราใช้เตา ซี สามสิบ นะครับอ่าเป็นวาล์วโยกนะครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกสังเกตง่ายนะครับเวลาปิดก็เป็นแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเรานี่ก็คือเวลาเปิดมันจะสังเกตง่ายกับดี แบบวาล์วหมุนถ้าวาล์วหมุนเนี่ยเวลาเราเปิดแก๊สทิ้งไว้เนี่ยเราไม่รู้นะครับพอดีเนี่ยเตาเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราก็มาเปิดถังเลย แก๊สมันก็สะสมในนี้นะครับเวลาเราใช้ปืนหยุดจุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะลุกลามปุ๊บขึ้นมาใส่หน้าใส่มือนะครับเราใช้วาล์วโยกดีกว่าครับจะได้สังเกตดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองไฟให้คุณลูกค้าดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับก็ อันนี้จะใช้สำหรับ อ่าสำหรับเขาเรียกสำหรับร่อนนะครับ สูตรร่อนก็ใช้เบ้าดูดตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าใช้แบบแคะเราก็แนะนำตาไก่นะครับตาไก่ในสำหรับไว้แคะแต่ร่อนเนี่ยจะร่อนไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าขอบขอบเนี่ยเขาจะบางนะครับเพทายเวลาเทแป้งปุ๊บเนี่ยมันจะล้นนะครับและข้อสำคัญนะครับถ้าร่อนเราต้องใช้กระทะที่เบาหน่อยนะครับเบามือหน่อยนะครับนี่ครับแผ่นกระจายความร้อนนะครับสังเกตเตานะครับอ่าเราจะมีตัวรับขึ้นมาตรงนี้นะครับตัวรับขึ้นมาตรงนี้สูงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับจาก สูงขึ้นมาจากหัวเตาเนี่ยขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นเราวางแผ่นลงไปเนี่ยเราจะไม่ปิดรูนะครับก็ก็ใช้ได้เลยนะครับก็ทีนี้เรามาดูไฟนะครับมาดูไฟนะครับหลังจากชุดนี้เราจะมีหัวปรับสายให้ด้วยนะครับแล้วก็เดินสายท่อแก๊สทนแก๊สทนน้ำมันนะครับสีส้มเนี่ยไม่ใช่ พี วี ซี นะครับทำจากยางนะครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับข้างในทนแก๊สข้างนอกทนน้ำมันนะครับแล้วก็สายเนี่ยเป็นใยแก้วนะครับเป็นใยแก้วหนาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปิดไฟนะครับ นี่ครับไฟจะสวยนะครับไฟจะสวยนะยี่ห้อนี้ไฟจะสวยดีนะครับอะไหล่ก็มีตลอดนะครับถ้าเกิดกรณีว่าใช้นานๆแล้วมันเสียเราก็มีอะไหล่นะครับเนี่ยวาล์วตัวนี้มีเปิดอันนี้ต้องปรับนะครับเพราะว่าปรับ ปรับครั้งเดียวก็หายนะครับเพราะว่าอย่าไปปิดหมดถ้าปิดหมดเนี่ยไฟจะแดงแบบนี้นะครับไฟแดงอย่างนี้เป็นเขม่าความร้อนก็ไม่ดีและทำให้ภาชนะนั้นดำด้วยนะครับนะฮะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะฮะมาดูข้างนี้นะครับเพราะคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับโดยโดยรายละเอียดนะครับสงสัยก็โทรเข้ามาได้นะครับแล้วก็สั่งซื้อทาง เราก็จะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยทางร้านเนี่ยเราจะไม่มีเก็บปลายทางนะครับก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาแล้วเราก็โอนเงินกันพอโอนเงินเสร็จแล้วนะครับเราก็ส่งสลิปให้กันแล้วก็ที่อยู่นะครับเพราะว่าสลิปนั้นก็เป็นหลักฐานทางกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เราทำกิจการเราไม่ใช่ทำเพื่อมาโกงนะครับก็ สนใจนะครับก็โทรเข้ามาตามเบอร์นี้เลยนะครับทาง ไลน์ ทาง Facebook นะครับก็ทาง YouTube ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่านะครับเราคุยกันก่อนนะครับเนี่ยเราได้สินค้าดีมีคุณภาพนะครับของเราสินค้าแพงนะครับราคาสูงแต่เราเน้นด้วยคุณภาพและบริการหลังการขายถ้ามีปัญหาก็โทรเข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับเสียงที่รับโทรศัพท์กับเสียงที่คุยใน YouTube อันนี้นะครับก็เสียงเดียวกันเราก็จะคุยกันได้นะครับหรือมีปัญหาเราแก้ไขปัญหาทาง ไลน์ โดยใช้วิดีโอคอลก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับสนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรามีหนึ่งหัวเตาสองหัวเตาสามหัวเตาและสี่หัวเตาแล้วแต่คุณลูกค้าจะสั่งทำได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ